สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมา วัดบางน้ำชนนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคล วัดบางน้ำชน วัดบางน้ำชนก็อยู่แขวงบุคโลครับเพื่อนๆก็อยู่ใกล้ๆกับสะพานกรุงเทพนะครับอยู่ฝั่ง บุคโล มาง่ายครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าชมครับ วัดบางน้ำชนแขวงบุคโรเขตธนบุรีกรุงเทพ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับเดิมเรียกว่าวัดปากคลองตั้งอยู่ปากคลองบางน้ำชน แม้ว่าจะไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่ได้มีการพบจารึกบนแผ่นหินอ่อนที่ พุทธสีมาหน้าอุโบสถนะครับเขียนไว้ว่า นายจีนจิวพร้อมด้วยญาติพี่น้องได้บูรณะสังขรณ์ อุโบสถ เมื่อวันพุธขึ้นหกค่ำเดือนยี่พศสองพันสามร้อยเก้าสิบหกนะครับ นี่ครับมีนางกวักด้วยนะครับ ดูหุ่นนางกวักก่อนอุดมสมบูรณ์ครับเดี๋ยวจะพา เพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลนะครับ ตอนนี้ทางวัดก็กำลัง บูรณะกำลังก่อสร้างโบสถ์อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคลนะครับ เห็นว่า วัตถุมงคลก็จะเด่น ด้าน พระปิดตานะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็น ทำเป็นเหมือนเกล็ดพญานาคนะครับใครจะมาร่วม บริจาคสร้างได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้องโบสถ์ก็มีนี่ครับวัตถุมงคลครับ ก็จะเด่นดังด้านปิดตานะครับ พระปิดตา นี่ครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ สองร้อยครับ เหรียญราคาสองร้อย แล้วก็มีลงยา ลงยาก็ห้าร้อยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อนงนะครับอภิชาโต เจ้าวาดวัดบางน้ำชนรูปปัจจุบันนะครับ และก็เป็นเจ้าคณะแขวงบุคโล ซึ่งนับได้ว่าท่านเป็นศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับเพื่อนๆท่านเป็นศิษย์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีบางกอกใหญ่นะครับ ก็เลย เด่นดังทางพระปิดตาครับนี่ก็ห้าร้อยนะครับเป็นล็อกเก็ตสวยนะครับหลวงพ่อนงครับ หลวงพ่อนงห้าร้อยโอ้สวยสวย นี่ครับ เดี๋ยวใครอยากเช่าบูชาผมก็จะลงเบอร์ไว้ให้นะครับเบอร์ทางวัดให้ติดต่อไปนะครับ นี่ครับห้าร้อย ราคาวัตถุมงคลก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ นี่ก็สี่ร้อยครับ พระกริ่งนะครับพระกริ่งอภิชาโต พระกริ่งครับองค์ไม่ใหญ่ครับสี่ร้อยนี้ องค์ไม่ใหญ่มาก นี่ก็เป็นเหรียญ เป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาสองร้อยครับ มีสองร้อยกับสามร้อยนี่ครับ จะคนละเนื้อ พระปิดตา ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะนะครับ ก็เลยทำพระปิดตา เห็นว่าเด่นดังด้านพระปิดตานะครับนี่ครับ สองร้อย นี่ครับ ราคาสองร้อยครับ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมาได้นะครับวัดบางน้ำชน มาร่วมกันสร้างอุโบสถ กำลังก่อสร้างอยู่ครับนี่สองร้อย นี่พระสมเด็จก็มี นี่ก็สองร้อยเองนะครับ พระปิดตานี่ มีหลายแบบนี่แบบสองร้อยก็มี สองร้อยสามร้อยประมาณนี้ นี่สวยครับ วัตถุมงคลของทางวัดก็มีหลายแบบอยู่นะครับ สำหรับวัดบางน้ำชนนะครับ นี่ครับ สองร้อยครับ ไอ้ไข่ก็มีนะไอ้ไข่ ห้าสิบเก้า ไอ้ไข่วัดบางน้ำชนก็สร้างนะ นี่ครับสวยอยู่นะ รูปทรงพระปิดตาก็คล้ายๆวัดหลวงปู่โต๊ะนะครับ เพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีเนาะ นี่ครับ สองร้อยก็มี มีสองร้อยสามร้อยประมาณนี้ครับ เนี่ยสวยพระปิดตานะครับ เบี้ยก็มีเพื่อนๆเบี้ยจันเบี้ยแก้นี่ครับ แล้วก็พระกุสมเด็จซุ้มอุโบสถก็มี ก็จะ เน้นไปทาง พระปิดตาเยอะอยู่ นี่ครับเขาก็จะติดราคาไว้ นี่เป็นรูปรอยองค์ก็มีครับ นี่พระขุนแผนก็มีเพื่อนๆพระขุนแผน เป็นยันท้าวเวสก็มีแล้วก็มีพญาครุฑ นี่เป็นเหมือนเป็นพระพรหมว่าเป็นพระพรหมครับ พระพรหมน่าจะเป็นเนื้อเงินนะราคาสูงอยู่ นี่เป็นชุดเลย มีสามมีสามองค์อยู่ในนี้ น่าจะเป็นเนื้อเงินเพื่อนๆเพราะราคาหลักพันอยู่นะ แต่สวยครับ หลักร้อยก็มี แต่เป็นคงเป็นคนละเนื้อ ขุนแผนก็อยู่ประมาณนี้แหละสองร้อยกว่าบาท สำหรับพระครูสุนทร ธรรมาภิรักษ์นะครับหรือหลวงพ่อนงอภิชาโตนะครับ เจ้าวาดวัดบางน้ำชนรูปปัจจุบันและเจ้าคณะแขวงบุคโรนะครับซึ่งนับได้ว่าท่านเป็นศิษย์หลวงปู่โต๊ะ อินทสุวรรณโนนะครับวัดประดู่ฉิมพลีเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ เป็นศิษย์โดยตรงนะครับเนื่องจากเมื่อครั้งที่เข้าพิธีอุปสมบทหลวงปู่โต๊ะเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ อีกทั้งได้อยู่กับหลวงปู่โต๊ะนานกว่าสิบสองปีก็คือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าถึงพศสองพัน ห้าร้อยสิบสองนะครับเพื่อศึกษาเล่าเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนภาษาบาลีและภาษาขอม และการฝึกจิต ภาวนาก่อนที่จะมารับตำแหน่งเจ้าวาดวัด บางน้ำชนเขตธนบุรีกรุงเทพเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับเพื่อนๆ ครั้นเมื่อดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางน้ำชนหลวงพ่อ นงนำวิชาที่ได้เล่าเรียนมาจากหลวงปู่โต๊ะจัดสร้างวัตถุมงคลหลายรุ่นนะครับโดยแนวการสร้างของ หลวงพ่อนงจะยึดหลักแบบพิมพ์พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะมาตลอดนะครับโดยเริ่มสร้างพระปิดตาครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สร้างพระปิดตารุ่นปลดหนี้มีเนื้อว่านเกสรใบลานอย่างละ สามพัน องค์บูชาองค์ละสองร้อยบาทนะครับ สร้างหลวงปู่ทวดทองเหลืองขนาดห้านิ้วฐานอุดผงสร้างหนึ่งร้อยแปดองค์นะครับบูชา สองพัน บาทนะครับ ล่าสุดวัดบางน้ำชนยังได้สร้างไอ้ไข่วัดบางน้ำชนรายละเอียดการจัดสร้างมีดังนี้นะครับ ชุดกรรมการจำนวนห้าสิบชุด หนึ่งชุดประกอบด้วยรอยองค์กระไหลทองนะครับ แล้วก็มีเหรียญเม็ดแตงใหญ่เนื้อทองเหลือง เหรียญเม็ดแตงใหญ่ทองแดงนะครับแล้วก็เม็ดแตงเล็กทองแดง ผ้ายันใหญ่เล็กอย่างละสิบผืนนะครับบูชาชุดละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เนื้อทองเหลืองขนาดเจ็ดนิ้วบูชา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มีขนาดสี่เซนติเมตรเนื้อโลหะผสมจำนวนสร้าง หนึ่งพัน องค์นะครับบูชาสองร้อยบาทนะครับ ก็จะมีรอยองค์กระไหลทองขนาดสามเซนติเมตรจำนวนสร้างห้าร้อยองค์นะครับบูชาสองร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญเม็ดแตงทองเหลืองใหญ่จำนวนสร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับบูชาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหรียญเม็ดแตง ทองแดงเล็กจำนวนสร้าง หนึ่งพัน เหรียญบูชาห้าสิบเก้าบาทนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อเอามาสมทบทุนสร้างอุโบสถ สองชั้นนะครับเพื่อนๆมาร่วมทำบุญแล้วก็ มาเช่าบูชาวัตถุมงคลได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่สะดวกเดินทางก็ติดต่อตามเบอร์นะครับ ที่ลงไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือน ถ้าไม่มีธุระจำเป็นผมก็จะพยายามลงคลิป ทุกวันนะครับ บ่ายสามโมงนะครับถ้ามีธุระติดธุระก็อาจจะไม่ได้ลง เพื่อนๆก็ คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ